บ้าง
ก็รู้สึกมันใจหายครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในทุกๆคนในกองถ่ายทีมงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็เป็นเรื่องแรกของทางของออดิสด้วยนะครับแล้วเรารู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นเป็นตัวละครไอ้มั่มกับดิวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้มันเป็นตอนสุดท้ายแล้วก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม support ไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบแล้วเนี่ย แล้วก็เรายังจะมี documentary
ครับ
EP ด้วยครับ ที่อยากให้ทุกคนรอติดตาม แล้วก็ถึงแม้ว่าซีรีส์จบก็ยังสามารถติดตามรับชมได้ครับทาง WeTV ต่อ
จริงๆฟูครับผม
พี่มั่ม
ฟูก็พูดไปหมดแล้วนะครับก็เราก็รู้สึกว่าการเดินทางมันงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ว่า
อืม
คือ EP เนี้ยเป็น EP ที่เรามาดูรวมกับแฟนๆเป็นวันที่แบบว่าเราได้มาเจอกันแล้วก็มีการพบปะกันนิดหน่อยแล้วก็ทำให้นะมันเหมือนเป็นการส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของนิยายแล้วก็ให้เขาได้ไปใช้ชีวิตแล้วก็
ครับ อืม
มันก็ดีครับดีก็เป็นอะไรที่วันนี้ก็ ใจหายเหมือนกัน
อืมครับ
หวังว่าทุกคนจะเก็บความทรงจำนี้ไว้แล้วก็ใครที่อยากดูย้อนหลังก็ไปดูได้ทาง
ครับ
WeTV นะครับผม
แล้วมาม่าอร่อยไหม
มาม่าอร่อยไหมครับฟุก
<laughs> อร่อยฮะ
อร่อยครับ
เออ
เออ
รสอะไรคะมาม่ารสอะไร
หมูอะไรนะหมูสับเนาะ
ตอนนั้นหมูสับรู้สึกว่าใส่ยำไปด้วย
อุ้ยแต่ว่ามัน EP ตั้งแต่อะไรนะกลางๆแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
หลังๆเรามีกินอะไรกันไหม
ไม่กินอะไรอีก
กินแชมเปญกิน
อ๋อเป็นกินเป็นแบบในผับออดิสเป็นแบบ
ใช่กิน
เมนูเป็นลิลลี่ดอกลิลลี่ไง
เมาะ ใช่ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
ม็อกเทลม็อกเทลม็อกเทล ครับ
ลิลลี่พาราไดซ์
อ่าแล้ว
ครับผม
เรื่องนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนเราแบบได้ทำในสิ่งแปลกๆใหม่ๆกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
กับ
เออเป็นยังไงบ้างกับการรับบทเป็นมั่มดี
ถ้าส่วนตัวอมนะอมก็เรียกได้ว่าเป็นการฉีกแนวออกมาเลยเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเป็นแนวแบบ
อืม
alert ขนาดนี้เราเหมือนแบบก็ได้แบบเป็นขอบคุณมากเหมือนกันที่ทำให้เราได้เปิดโลกของอีกแบบหนึ่งของเราเปิดมุมมองอีกมุมมองนึงที่แบบเราไม่รู้ว่า
ครับ
ไอคนแบบนี้มันก็จริงๆมีอยู่ทั่วไปแหละครับแต่ว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เหมือนอาจจะไม่ใช่แบบตัวเราไปสักทีเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะดึงมาเป็นตัวเราแล้ว <laughs> อาจจะไม่ใช่ตัวเราขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีครับมันเขาก็ทำให้เราสนุกไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างฟลุ๊คล่ะ
อย่างฟุกเรารู้สึกว่ามัน character ดิวมันมีความท้าทายตัวเรามากๆเพราะว่า ด้วยความที่บทมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นแนวแฟนตาซีด้วยเรื่องแรกๆเลยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากแล้วมันท้าทายตอนถ่ายทำมากๆแต่เราก็พยายามทำเต็มที่แล้วพอเราได้มาดูผลงานเราแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็เต็มที่แล้วอะอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติชมมาตลอด
เราได้โดนแบบเอาไปทำมีมด้วยเนาะ
dialogue ใช่ไหมครับอันนี้ต้องยกให้กับ ทางอาจารย์โยคนเขียนบทนะครับที่เขียนเราไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมได้ด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ก็โอเค
จำได้ไหมคะว่ามันพูดว่าอะไรบ้างในตัว
ที่คุยกับอั๋นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อะไรนะที่พูดว่า
แรงๆแบบนั้น
วิเคราะห์อะไร จำได้เขาต้องบอกว่า มึงเคยไหมที่ต้องตื่นมาแล้วทำกะว่าจะทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วผ่านไปทั้งวันมึง ทำไม่ได้สักอย่างอะไรสักอย่างอ่ะ
เออแล้วพอเห็นว่าแฟนๆตัดไปเป็นมีมอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคือเอามาใช้ได้แบบหลายคนเอาไปใช้ได้
เรารู้สึกว่ามันดีนะเราชอบนะอะไรที่มันแบบสามารถตัดแล้วมันไปเป็นมีมแล้วคนทั่วไปเขาชอบอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ตรงกับชีวิตของใครหลายๆคนอาจจะตรงกับชีวิตของเราด้วยที่แบบบางครั้งเราตื่นมาแล้วเราตั้งใจว่าเราอยากจะทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วผ่านไปหมดวันแล้วมันก็ยังแบบ ไม่ไปถึงไหนเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบ ทำให้คน รู้จักตัวละครดิวมากขึ้นแล้วคนอยากรู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งว่ามันดี
อืม
เรากระแสเราที่ญี่ปุ่นแบบโอ้โหแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยเออเราคาดหวังอะไรกับเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นบ้างไหมคะ
โอ้จริงๆขอบคุณสำหรับการ support ที่ดีเลยนะครับแฟนๆชาวญี่ปุ่นแล้วก็ทุกๆประเทศเลยคือก็ทาง Rakuten TV เขาก็ให้การตอบรับมาที่อย่างดีนะครับแล้วก็เราก็เหมือนมีแบบเราได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็แอบมี plan เล็กๆด้วยว่าเอ๊ะเราอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้เพราะว่าด้วยความที่นะเขา
ครับ อืม เออ
support เราดีเสมอมาอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ใช่
ใช่
เนี่ยอย่างล่าสุดที่ไปก็คือมีโปรเจกต์เป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงที่ผมที่ว่า
โปรเจกต์ใช่ไหมครับ
มีหลุดออกมานิดนึงเออ
เป็นโปรเจกต์การถ่ายนิตยสารต่างๆสัมภาษณ์ต่างๆก็มีอะไรเล็กน้อยที่แบบเป็นการแบบนะครับปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับแฟนๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์
ไปดูกัน
ใช่ก็อย่างที่เราบอกเป็นแบบถ่ายทั้งสัมภาษณ์สื่อของญี่ปุ่นครับแล้วก็โปรเจกต์ที่เราไปถ่ายก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเกมของทางแพลตฟอร์มญี่ปุ่นนะครับซึ่งน่าจะปล่อยมาประมาณแบบเดือนมีนาเมษายนนี่แหละทุกคนน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้ครับ
ใช่ ครับ อืม
แล้วมีเห็นแบบไปถ่ายรูปกันมันจะมี
ครับ
plan อะไรไหมเพราะว่านี่ก็คือแบบใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะ
ครับ
อืม ก็จริงๆก็น่าจะมีปล่อยมาบ้างนะช่วงวาเลนไทน์เราคิดว่านะ
export ออกรูปออกมา
เออแต่ว่ารูปที่เราถ่ายกันเองส่วนตัวเราฟุกเอาลงเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่ายัง
ครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้ ลงแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ลงเฉยๆ
เอาการ์ดหายแล้วเนี่ยอ๋อ
ไม่หายอยู่ในโทรศัพท์
save ไปแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะงั้น
แล้ว แสดงว่างานคู่ของโอมฟลุ๊คก็ยังแบบมี กันอย่างต่อเนื่องเนาะ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนที่ประกาศไปแล้วเนาะก็จะมีแฟนมิทติ้งที่ญี่ปุ่นครับที่เราจะได้
ครับผม
ไปทำร่วมกันครับในประมาณเดือน
ครับผมเป็น เมษาครับผม
เมษาก็เดือนเมษากันครับ
ก็เป็น first fan meeting นะ
แล้วที่ ไทยล่ะ
ที่ไทยอ่ะมีจะมี
ครับ
ที่ไทยก็ ต้องรอติดตาม
เราผู้ใหญ่ใจดี
ใช่เพราะว่าคือตอนนี้เราพยายามแบบไปของทางญี่ปุ่นเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเพราะว่า มันมีหลายประเทศอะครับที่เราตั้งใจจะไปตั้งนานแล้วแล้วมันก็ถูก
อ๋อใช่ครับ
cancel มาอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเริ่มกลับมาจัดได้แล้วอะไรเงี้ยญี่ปุ่นก็เหมือนจะเป็นที่แรกที่เราได้ไปแบบจัดที่ต่างประเทศนะครับ
ต่างประเทศครับ
จริงๆเราจะมีการเตรียมตัวอะไรสำหรับแบบแฟนมีตต่างประเทศไหมคะ
จริงๆเราก็ไม่ได้มีการซ้อมอะไร มานานมากแล้วไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการโชว์ต่างๆแต่ว่าเราก็เหมือนเป็นการแบบ
อืม ครับ
เป็นการปลุกชีวิต เหมือนปลุกขึ้นมาใหม่แบบว่าเฮ้ย
ครับ
ลองไปแบบให้ความสุขไปมีความสุขร่วมกันกับแฟนๆอะไรเงี้ยผมบอกว่าสนุกผมว่าจะสนุกครับผม
อืม ครับ
รู้สึกว่า
ก็จริงๆเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าแบบทางของงานเขาเนี่ยจะให้เราแบบเอ๊ะมีโชว์แบบพิเศษพิเศษ exclusive ให้แฟนๆด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วก็อยากให้รอติดตามนะครับก็ไว้เจอกันที่ญี่ปุ่นครับผม
ครับ ครับ
อย่างนี้ช่วงนี้เราต้องมีการเตรียมพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรไว้ไหมเอ่ย
คือจริงๆมันเราก็มีโอกาสเนาะ <laughs> ซ้อมเล็กๆน้อยๆไปเวลาพูดทักทายกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรียนก็จะเรียนแบบเป็นคำที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคำที่แบบ
พื้นฐาน พื้นฐานสำคัญสำคัญนะครับ
สำเร็จรูปแล้วว่าเออคือเราแบบจำเอาอะไรเงี้ยก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมเหมือนกันนะเคยไปเปิด YouTube เรียนเองแล้วก็แบบโอ้ยากจังเลย <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็แบบจะพยายามฝึกฝนครับเพราะว่าคิดว่าอยากจะสื่อสารกับแฟนๆที่นู่นได้ด้วยอะไรเงี้ยถึงแม้อาจจะได้นิดหน่อยก็ถือว่าน่าจะดีครับ
มีวันนี้จะมีโชว์สักคำสองคำอะไรไหมคะคนละคำสองคำคนละประโยค
ฉันรักเธออะไรอย่างนี้
โอ้ ยากนะฮะว่า
เนาะ
เขาพูดว่าอะไรสำหรับเธอ
ยังไงต้องพูดว่าอะไร
I still I
อ่าเนี่ยเขาจำได้
still ครับผมจำได้ครับ นี่ครับ
น่าจะได้แค่นี้แหละ
แล้วก็อะไรนะอะไรอะไรนะฮะอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัส
ก็ต่ออ่าจริงๆก็ได้แบบพวกคำง่ายๆอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นเคยไง
ใช่ครับเป็นคำที่
อืม
ให้พี่โอมขออีกสักรอบได้ไหมคะขอมองกล้องอีกสักรอบ
ไอสเตรุครับผมไอสเตรุครับผมไม่รู้ว่าสำเนียงได้หรือเปล่าแต่ว่าก็
ไอซ์เด ถูกหรือเปล่า ถูกแหละเคยได้ยิน
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบว่าใกล้วาเลนไทน์แล้วเนอะเรามี plan ที่จะแบบ มีงานในช่วงวาเลนไทน์ไหมหรือว่าเราสองคนมีทำอะไรให้แฟนๆหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ ยังอยากรอดู plan กันครับว่ามีอะไรนะครับผม
ใช่เพราะเรายังไม่แน่ใจตารางของเราเหมือนกันของปุ๊กก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบ
ใช่ ครับ
S14 วาเลนไทน์เราจะมีแบบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีถ่ายมีอะไรไหมอะไรเงี้ยผม
ใช่ครับ
ก็รอลุ้นว่าจะมี moment แบบคู่ๆเหมือนแบบอาจจะมีคู่อะไรคู่อื่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าก็ต้องรอติดตาม
อ๋อ ครับผมเสิร์ฟอมพุกไปเลยนะครับผมเสิร์ฟใส่จานเลย
ครับ อืม
อ่ะ
ครับ
มีอะไรไหม
โอเคฝากเลยค่ะฝากทั้งซีรีส์เนาะเรื่องนี้แล้วก็ฝากทั้งคู่ของเราต่อ
ฝาก
ครับ
ครับก็ฝาก 609 Bedtime Story นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น EP Final EP ที่เราจะดูตอนจบพร้อมกันทั้ง2ต่อ2 2แบบเลยนะครับผม
2 EP อืมครับผม
เรียกได้ว่าแบบก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วของ 609 นี้ก็
ครับ
ฝากด้วยครับทุกคน
ครับผมก็ฝากติดตาม 609 ด้วยนะครับสามารถรับชมได้ทาง
ครับ
VTV นะครับผมแล้วก็ส่วนงานอื่นๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตหรือว่าผลงานอะไรก็ฝากติดตามทางโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับแล้วเกิดว่ามีอะไรเราก็จะมาอัปเดตกันเพิ่มเติมครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับ ไปครับผม
ฟุกโอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฟุกโอ